เดี๋ยวนะเมื่อก่อนมาให้ตั้งชื่อเดี๋ยวนี้ไม่ให้ตั้งชื่อเลย วันนี้ที่เท่าไหร่
There's my mommy.
ฮะ อันนี้มามีไลฟ์สด YouTube นะ
อ้าว
ใครจะนั่นกว่ากัน มาถวะ
อ๋อหนูโทรหาเพื่อน
<laughs> อ่ะ อันนี้อะไรวะ ไฮไลท์ไม่เริ่มไฮไลท์โอเค ค่ะ วันนี้กล่องนะคะ กล่องมาหลายวันแล้วแหละ น่าจะ อาทิตย์กว่า 2-3 อาทิตย์แล้ว เรายังไม่ได้เปิด ก็เลยยังไม่ได้อัดไลฟ์วิดีโอส่งมาให้เจ้าของเขาดูว่าสภาพมันเป็นยังไง ยังไม่ได้เปิดเลยนะคะ โอ้โอ ข้างในนี่เป็นยังไง โอ้มันเป็นกล่องฝาเปิดมาเหรอ เป็นอย่างนี้เลย เอาเพิ่งเปิดเมื่อกี้ใช่ไหม เอาเพิ่งเปิดเมื่อกี้ใช่ อ๋อนี่เพิ่งเปิด เมื่อกี้อยู่อย่างนี้ใช่ไหม ปิด เมื่อกี้ปิดใช่ไหม วันนี้ที่เท่าไหร่2 ตุลา อันนี้เพิ่งเปิด เขาเพิ่งเปิดเมื่อกี้นะ เพิ่งเปิดเมื่อกี้ค่ะโอเค ต่อเลยถ้างั้นต่อเลย ก็งงว่า เอ้า มันเปิดออกแล้ว สั่งเครื่องนะคะ เวลาเราสั่งมาปุ๊บเขาจะใส่กล่องไม้บล็อกแบบนี้มาให้เรา เขาตีแบบแน่นปึ๊กเลยเนาะ เปิดออก นี่คือแพคเกจจิ้ง นะเราสั่งเครื่องอะไรก็แล้วแต่ทางจีนเขาจะส่งมาให้เราแบบนี้นะคะ เขาก็ให้ดูอยู่นะ พี่ไปจับไว้ว่าเดี๋ยวกระดานหล่นลงมา คนหนึ่งแงะ คนหนึ่งจับไว้ พี่มาแงะฝั่งนี้ก่อน แงะเลย แงะแบบฝั่งนู้นแหละ
ขึ้นตัวเหยียบพี่
พออีกคนนึงอะมันจะมาหล่นใส่หัวเจ้าของ แงะเลยอันนี้คอยรับไว้ นะคะ นี่คือ การแพ็คของทางจีนนะคะ ใครที่สนใจจะสั่ง เครื่องไม้เครื่องมือหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ สั่งได้ มาแล้ว อันนี้คือแพ็ค ของเขา โอ้โห ปลิวว่อนเลย เก็บก่อน หน้าหวาดเสียว ถ้าเดินเหยียบนี่ก็หลายรู ตีลงไปให้จำๆ เดินสะดุดหน่อยเนี่ยเป็นเรื่อง นี่คือเครื่อง แยกกากแยกน้ำเขาบอกว่า อะไรนะ 1,000 กิโล 1,000 กิโลต่อชั่วโมง เท่ากับ1 ตันต่อชั่วโมง ค่ะได้เห็นเครื่องแล้ว นะคะ ทั้งหมดนี้มี3เครื่อง ไม่รู้เขาใส่อะไรมาให้นะ สั่งแล้วไม่ได้เปิดสักที นานมาก
พิงไว้ พิงไว้ข้างหลัง
เพราะว่ามีการส่งเงินผิดบัญชี กว่าจะจัดการในเรื่องการบัญชีได้นะคะกว่าจะได้ของมาใช้เวลานานแต่ถ้าเรื่องบัญชีหรือการส่ง ถูกต้องก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ อันนี้คือเครื่องแยกกากแยกน้ำจากประเทศจีนนะคะพี่เอาลงมาเลยอันข้างบน ลงมาเลยค่ะ อันนี้มันมีอยู่3เครื่องนะคะอันนี้เป็นเครื่อง สับหน่อไม้ เครื่องสับหน่อไม้พี่ปอกเลยพี่ปอกให้หนูเลย เอาอันนั้นลงมาก่อนก็ได้ อันนี้เครื่องปอกหน่อไม้มาดูกัน
หนักไปเลย
หนัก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 เอาลงมาช่วยกันก่อน โอ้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 หนักนะ โอเค โอ้เขาวางไว้ค้ำกันดีเนาะดูสิ
แกะเลย
โอเค
แกะเลยนะ
แกะเลยแกะเลยค่ะแกะเลยเนี่ยเอ้ยถ่ายวิดีโอแล้วแกะเลย ทีละอันแกะ จะได้รู้ว่ามันเกิดความเสียหายหรือเปล่า ที่อันนี้ก่อนก็ได้โอ้ นี่คือตัวอะไรของมัน นะคะ นี่คือ ท่อน่าจะไปใส่ตรงนู้นไหมข้างบนไหม เออ นะคะ มีมีดไหม อันนี้เป็นเครื่อง สับ เครื่องสับ เครื่องสับหน่อไม้อันนี้เป็นตัวไหน เออ ใช่ไหมคะ เออ ล็อกน็อต โอเคค่ะ อือฮึ อันนี้หน้าตาเป็นไง นี่คือเครื่องสับหน่อไม้ น่าจะเป็นอันไหนวะ
ใส่เยอะแล้วประกอบเยอะ
เออฮะ แล้วเราต้องประกอบเลยน่ะ แล้วลองในกล่องละคะ ในกล่อง ลองออกมาดู กล่องเปิดกล่องดู เขาทั้งหมดสั่งมา3เครื่อง โอ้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  ฉีกกล่องขาดแล้วไม่มีกล่องใส่ของเลยนะ <laughs> ไหนดูสิ คันโยก อันนี้เป็นแบบคันโยกนะคะ ใส่ปุ๊บแล้วโยก อุปกรณ์มัน มีแค่นี้เหรอ มีกี่ชิ้น
ใช่ไหม
มีชิ้นหนึ่งสองประกอบดิ ได้ไหม ต้อง ให้ดูตัวอย่าง ไม่ใช่
ต้องมีตัวอย่างนะ
ต้องดูตัวอย่าง ต้องดูตัวอย่างประกอบนั่นน่ะ ตัวในหนังสือนั่นน่ะ
ตัวนี้ถูกแล้วล่ะ
ฮะ
ตัวนี้ถูกแล้ว
แต่มันต้องยกลงไง ยกขึ้นยกลง ดันขึ้นดันลง ตัวโยกใช่ป่ะ
อ๋อเนี่ย ตรงนี้เป็นพินล็อก
เออ ยกขึ้นยกลงดูอันนั้นก่อนไหม ดูในนั้นก่อนไหม
อันนี้เป็นพินล็อก
อันนี้ล่ะ ตัวอย่างมันมีอะไรนี่เขามัดไว้ให้นี่
โยกมันถูกแล้ว ใช่
ได้ไหม ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่ มันไม่น่าใช่
นี่ตัวอย่าง
มีตัวอย่างเดี๋ยวพี่ส่ง เอาใส่ครบซิทางนั้นอ่ะ หืม
ยังไม่มีรู ช่วงตัวตั้งอะไรทุกอย่าง แต่ก็มันก็ตกกัน ดูตัวอื่นไอ้ที่นี่เป็นตัวยกอะไรทุกอย่างจับแล้วไข่ยก ตัวเนี้ย
แต่มันอยู่ในชุดนี้ใช่ไหม
ใช่
อยู่ในกล่องนี้ใช่ไหม
ใช่ ตัวนี้ต้องเป็นตัวที่ว่าไข่จับยกอะไรที่อยู่
อืม
ไม่มีครบแล้วอ่ะ
อืม
นี่ไง
ใช่ไหม มันไม่เกี่ยวกันเลยนะ
เออใช่ เนี่ยตัวล็อกนี่ไงใช่
ฮะ
ใช่ ตัวล็อกล็อกที่ตรงนี้ไง
อืม อันนี้ไปอยู่ในนู้นอันนู้นไปอยู่ในนี้
นี่ใช่ จบ
แต่อันนู้นหันหน้ามาสิหันหน้าเป็นยังไง
อุ๊ย
หนัก โอ้เป็นมอเตอร์
เตอร์
แล้วมันออกทางไหนอ่ะ มันเป็นแบบโยนอันนี้ใส่แล้วมันตัดเลยนะ มันออกทางไหน เออ
นี่
ออกทางไหนวะ
เนี่ยมันเปิดไปได้ตัวเนี้ย
ไหน มันจะโยนมันโยนไอ้
เนี่ย
มันโยนไอ้หน่อไม้ใส่แล้วมันออกทางไหน
ออกหัวนี่ไง
ฮะ เฮ้ย
นี่มันตัวเทียบนี่ไง
ออกไหน ออกนี่เลยเหรอ
นี่ไง
ฟืดฟืดฟืด มันมีท่อใส่ไหม
ไม่มีป้ายเนี่ย
ลองดูสิ
ตัวล่างออก
<laughs> อย่าเพิ่งฉีกขาดหมดเลยจะไม่มีอะไรใส่บ้าง กล่องขาดหมดแล้ว แกะเบาๆ
อ๋อมันเสียบเข้านี่เลย เสียบเข้านี่
เอาแกะเฉพาะกาวดีๆอย่าไปฉีกขาดแบบนั้น เอามีดมา
ตอนนี้
มีดเล็กๆอ่ะ ปอนเอามีดให้หน่อยลูก มีดเล็กๆ นี่หมด3เครื่อง นี่แหละค่ะ อันนี้ใส่หน่อไม้ วางแล้วก็ตัดโยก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  ที่เห็นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเครื่องมันจะทำอะไรได้บ้าง
ใบเปลี่ยนใบลำดับเปลี่ยนใบ
อ๋อ แล้วมีตัวอย่างให้ดูด้วยนั่นไง
ทุกอย่าง
เป็นเล่มของมันงั้นถ้าดึงฉีกขาดแล้วเสร็จเลย
เป็นถัง
ภาษาจีนอย่างนั้นเลย
ตัวบน บน
มันมีอะไรวางข้างบนสีฟ้า
สีฟ้ามีแล้วมั้ย
ไม่เห็นมีเลย สีฟ้า เปิดตัวไหนเหรอ ตัวนี้เหรอ
ตัวนี้นี่มันต้องดูตัวนู้นตัวอย่างมัน เป็นถังอีก
อืม
ว่าคนละรุ่นกัน ตัวนี้ไม่เหมือนกันเลยอ๋อมันคนละรุ่นกันนะ
แล้วของเรามันรุ่นไหน
เรารุ่นนี้
ลองเปิดดูสิ ลองเปิดดูข้างในดิ
มีหลายรุ่น อืม
ของเรารุ่นนี้ปะ
รุ่นนี้
เออ
นี่รุ่นนี้
นี่ไม่น่าใช่ของเรา
ไม่ใช่เรามีหลายรุ่น เรารุ่นนี้
อ๋อ
รุ่นนี้
อ๋อ ใส่ยังไง แล้วใบมีดใส่ยังไง มันมีใบมีดอยู่แล้วไหม
มีแล้ว
ไปดูสิ
มีแล้ว อ๋อใบมีด ไม่มีอยู่แล้วไม่มีสำรอง นี่อะไรนี่อยู่นี่ ใบมีดมีแล้ว
มีใบมีดอยู่แล้ว
เออสำรองนี่สำรอง
เออแล้วเราใส่ยังไง อันนี้เหรอยกอันนี้ขึ้นเหรอ
อย่างนี้
อืม เดี๋ยวจะต้องให้เขาตรวจดูก่อนเดี๋ยวเอาวิดีโออีกอันหนึ่งมา